ถ้าดูดี
ถ้าดูดี
ช้าช้าพอเยอะ
ดูคนบางปะมาว่าจะทำได้
โอเคค่ะ เท้าเท้าบอก
6 7 8 9 10ให้เด็กๆนับดังๆลูกดังๆอ่ะ
โอเคยังไงอ่ะ
ร้อนอ่ะร้อน
เปิดเลยเปิดเลยค่ะ
ไปค่อยโอ้โห
Too big
God
My God เลย
หนามาก
หนามาก
หนามากแล้วก็ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากครูนก the winner
อันนี้เป็นการทำขนมทองพับของคุณครูนกครับ จากมกรุงเทพนะครับที่พาน้องๆนานาชาติมานะครับผม
คุณนก the winner ค่ะ
คุณพักแผ่นค่ะ
Look like กับออมเล็ตอ่ะ มาพี่ต้นตาคุณค่ะ